คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม หวยของวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ เริ่มกันที่ของแอดลือลั่นสนั่นเมืองเลยนะครับผมเริ่มกันที่ชุด 16 หางบนล่างนะครับผม ก็มีตัวแรกก็เป็น 51 นะครับผมตัวต่อไป 53 ตัวต่อไป 55 ตัวต่อไป 50 นะครับผมชุดต่อไปนะครับหลัก 10 เป็น 3 นะครับเป็นก็มี 31 33 35 30 นะครับผมส่วนชุดต่อไปนะครับผมหลัก 10 เป็น 9 นะครับผมก็มี 91 93 95 90 นะครับ ส่วนชุดสุดท้ายนะครับผมหลัก 10 เป็น 4 นะครับผมก็มี 41 43 45 40 นะครับผมโทษทีครับตัดชุดเป็นเหลือชุด 6 หางนะครับผม ก็มีตัวแรกก็เป็น 91 นะครับผม 93 95 35 43 45 นะครับผม 91 93 95 35 43 45 นะครับ ส่วนชุดต่อไปนะครับเป็นชุดเน้นล่าง 16 หางนะครับผมก็มีชุดแรกนะครับชุดแรกหลัก 10 เป็น 3 นะครับก็มี 30 31 37 38 นะครับผม ชุดต่อไปหลัก 10 เป็น 4 นะครับผมก็มี 40 41 47 48 นะครับ ชุดต่อไปหลัก 10 เป็น 5 นะครับผมก็มี 50 51 57 58 นะครับส่วนชุดสุดท้ายหลัก 10 เป็น 9 นะครับผมก็มี 90 91 97 98 นะครับผม ส่วน ชุดดังของแกนะครับชุดเน้นล่าง 3 หางนะครับก็มี 97 98 58 นะครับ 97 98 58 นะครับผม ไปต่อกันที่ หวยของแอดคนคอหวยนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งให้มาแค่ชุดเน้นล่างครับชุดวัดใจล่างนะครับผม วันนี้นะครับคนคอหวยนะครับของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับให้วิ่งล่าง 8 นะครับตัวเดียวนะครับวิ่ง 8 นะครับส่วนชุด 2 ตัวมี 58 68 78 80 81 83 นะครับ 58 68 78 80 81 83 นะครับผม ไปต่อกันที่ของแอดกรุยซอกกาวนะครับผมของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับก็ให้มาชุดเด่นเป็น 947 นะครับตัดเล่น 2 ตัวได้ 47 ชุดต่อไป 794 นะครับตัดเล่นได้ 94 ชุดต่อไป 384 นะครับตัดเล่นได้ 84 ส่วนชุดต่อไป 395 ตัดเล่นได้ 95 นะครับส่วนชุดต่อไป 744 ตัดเล่น 2 ตัวได้ 44 ชุดต่อไป 914 ตัดเล่น 2 ตัวได้ 14 นะครับชุดต่อไป 915 ตัดเล่นได้ 15 นะครับชุดต่อไป 357 ตัดเล่นได้ 57 นะครับ ชุดสุดท้ายนะครับชุด 905 นะครับตัดเล่นได้ 05 นะครับส่วนชุดกันก็เป็น 374 นะครับผม ส่วนชุด เน้นล่างนะครับของ แอดกุรีซอกกาวนะครับ ให้วิ่ง 8 ตัวเดียวนะครับ ชนกับ คนคอหวยนะครับผม ส่วนชุด 2 ตัวมี 38 58 28 กันเลขเบิ้ล 88 นะครับผม ทวนนะครับ8ให้วิ่ง 8 ตัวเดียวนะครับ ชุด 2 ตัวมี 38 58 28 เบิ้ลกันเบิ้ล 88 นะครับผม ไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะครับ ของแอดไม่ลองไม่รู้นะครับผม งวดที่แล้วก็หลุดเหมือนกันนะครับแต่งวดก่อนนู้นเข้านะครับผม หวยของแอดไม่ลองไม่รู้นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ แอดไม่ลองไม่รู้ให้ 2 ตัวเป็น 83 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวมี 483 นะครับ ล่างนะครับให้ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 62 นะครับผม 83 483 ล่าง 62 นะครับ ก็ครบเท่านี้นะครับ คลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณครับ